ผมจะพาดูการทำไก่อบฟางครับ โดยเชฟเบลครับเชฟกำลังตั้ง น้ำหดบ่ลูก เพื่อ
เดี๋ยวครับ
นี่นะครับ นี่คือไก่อบฟางครับเราจะนี่ปี๊บนะครับปี๊บปี๊บปี๊บ ปี๊บตรงนี้ ไก่อบฟางลีโอ เอามาก่อนทีละตัวกันครับ เห็นตะมวนอยู่ครับผม อันนี้ครับพี่น้องครับบรรยากาศแบบบ้านๆเฮา บรรยากาศแบบบ้านที่ หายากไหมครับ <coughs> พี่น้องหลายท่านถามว่าเป็นหยังคือบ่ใส่รถเกี่ยว ซุมื้อเนี่ยเขาใส่รถเกี่ยวหมดแล้ว เพิ่นว่า ใส่รถเกี่ยวก็ได้อยู่ครับแต่ว่า พ่อเพิ่นบ่ใส่จักเที่ยได้ไหมครับรถเกี่ยวน้อง หลานสาวก็มีเด้ครับ รถเกี่ยวหลานสาวก็มีอยู่แต่ว่า อย่าเกี่ยวแบบแบบธรรมชาติจังซี่นะ เกี่ยวแบบนี้ ดูเสบียงครับแต่ละคันรถ <laughs> เพิ่งเสบียงแต่ละคันรถครับนี่คือการสีเขาแม่นว่าครับเป็นบุญกองบวชแม่นว่าครับ <laughs> นี่ก็บุญกองบวชครับ ดูเสบียงครับแต่ละคัน <laughs> มาทางลานแล้วครับ อุปกรณ์ครับ ห้องน้ำมีครับ ห้องน้ำ ห้องน้ำมีก็จะไปอีกเถียงนึงครับ เถียงหน้าอีกขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปอีกแป๊บเดียวตรงไปทางนั้น ห้องน้ำอาบน้ำอาบท่าอยู่หัน ได้หมดเลย ว่าจะไปเถียงหลังนั้นผมว่าเถียงหลังนั้นเป็นมันเป็นเถียงหลังไงไหมครับที่ผมเคยไล่มันเปลี่ยนเถียงหลังไงที่ผมไปนอนเนี่ย มันเป็นเถียง แบบแบบคือบ้านโพด ก็เลยอยากได้แบบ บางที่เราอุปกรณ์ เครื่องดนตรี <laughs> รถแต่คัน สวัสดีครับทุกท่าน ตำบักหุ่งครับ เที่ยงตำบักหุ่ง เสียงผมเป็นแบบนี้ครับของย่างผมบอก ย่างบอกเสียงแบบนี้แหละ ปิดดังไว้พร้อมไหม ปิดจมูกไว้ด้วยเอ้ยปิดจมูกเปิดจมูกแล้วทีนี้ เสียงชัดขึ้นบ่ครับ มา เดี๋ยวดูขั้นตอนการทำ ไก่อบฟาง
Good morning ครับ ขอน้ำหน่อย
น้องไปเอาน้ำมั้ยตั้งน้ำมั้ย เจ้าไปนอนผุนแม่เทิงผุนแม่ผุนล้างผุนหามเขามันติควันมาผีเขานั่นเลยล้าง
อย่าซุ้มได้นี่
นั่นเป็นไหม
ทั้งนี่
นี่คือขั้นตอนการนอนนะครับต้องปูเสื่อแล้วก็นอนเลย
<laughs> นี่ครับ ไก่อบฟางครับเอาขึ้นว่างขึ้นครับ
โอ้
ไก่
ข้างล่างครับน้ำ
สามสิบแปดครับผม นิดหน่อย สามสิบแปดปีสวัสดีทุกท่านนะครับ บรรยากาศ เอาคนนี้ก็กดโมโหให้ผม
บ่เอื่นมา
มันนายเมียกูได้เนาะ พี่ตะมาตามตามหนาวงเนาะกูกระเงืด
บวกแล้ว บวกแล้วเย้าเมีย
เอาขอทานก็ขอทานเลยสิ
เนาะบอก
เดี๋ยวต้อง
ไก่บ้านไก่ลูกเสือมันก็เลยเข้าทาน
อ๋อเมื่อกี้นี่มีคนโทรเข้าครับ หน้าโทรเข้ามาพอดีก็เลยเป็น ตัดสัญญาณเนี่ยผมถอดซิมหมด มาแล้ว
ไอ้น้ำไหลโพดไอ้มันสิพูขึ้นมา
อืม
น้ำไหลโพดในขวดเบียร์น่ะ มันสิพูขึ้นมาดิ
ไปเยอะเอ็นนี่ไม่แห้งเนาะ
เออมันพูขึ้นดิ มันไหลโพด
จะครึ่งหนึ่ง
จะเครื่องเดียวกับพ่อ
โอ้สิ
อีก อีก
ตัวที่แตก
บ่ใส่รถเกี่ยวครับผม ใส่คนเกี่ยวเอาครับ
มันพื้เด้อ
แต่ว่าก็เหลือแต่หน้าผมนี่แหละหน้าตรงเดียว ลักอยากเฮ็ดพอได้ พอได้มาเอาบรรยากาศได้ไหมครับมาแล้วครับไก่เริ่มแล้วครับตัวแรกครับ พลิบลงครับ โอเค รีบลงนะครับโดยเชฟเบลครับเชฟเบล วันนี้ปล่อยกระทะวางกระทะมาจับปี๊บครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทุกทุกท่านครับผม สวัสดีทุกท่านครับไก่อบฟางมาได้ครับเด้อตัวแรกนะครับนี่ตัวแรก ทารถสีอยู่พอดี คืนนอนนาคืนนี้ ตอนแรกก็เนรมิตแถวนี้ให้เป็น ค่ายลูกเสือติดไฟน้ำต้นไม้นะครับ ปิดไฟกับต้นไม้นี่ ดูนะครับเอาดินลงข้างบนพ่อ โน้นเอาใกล้เอาในโน้นเอาใกล้ขึ้นแล้วมันเก้าอี้นะมันจะถึก
ว่านไปเอารองเท้าคู่สีแดง
อ๋อคือว่าบวกง่ายแต่บัด
บอกง่ายขึ้น
โอ้คนเกี่ยวบ่ได้บ่ได้แพงครับ คนเกี่ยวพี่น้องมาซอย พี่น้องหน้ามาซอย
บู
ไปเรียนไป
พี่น้องมาซอยพ่อแม่มาซอย
ตัวกับพวกบักหาอื่นกับอื่นจ๋าบ่นะ
นี่แหละครับคนดังครับ กำลังดังไฟ
มันจะคนดังครับจะได้รูปไปอยู่ครับ
เอาเพื่อนมาไหมเอาเพื่อนมา ตั้งหอบหนึ่ง บรรยากาศแบบนี้ หลายๆท่านคิดว่ามันจะ โอ้บรรยากาศบ้านนอกครับ แต่ว่ามันหายากเลยครับ
ไปทั้งอย่าง
ผมคุยกับพี่คนหนึ่งพี่คนหนึ่งแล้วว่าพี่มีเงิน
มันก็เหมือนโต๊ะ
หลายล้านอย่าเฝ้าใส่เหมือนเด้อเอาวางไว้ข้างนอกก่อน
หอบหอบหอบเตเล่กวางง่ายๆกวางแรก
โอเคครับ เอากองแรกใส่เล่นวะ
ครับกวางแรกหอบเตเลยครับ
พี่เราว่า พี่มีเงินมีรถ ขี่ เพราะอะไรโน้นโน้นเพราะอะไรเพราะอะไร
รอบแรกครับไอ้
มีรถขี่
ให้มันละอุ
คนเขาเนี่ย เอาเนี่ยครับ
มีบ้านอยู่บ่มีหนี้มีสิน แต่ว่าเรา
ถ้าดูคนดังนะครับ
เราบ่มีบรรยากาศแบบนี้แล้วเราจึงได้บรรยากาศแบบนี้ ซื้อแบบนี้วะเนี่ยเอาเลยครับจัดการมาเลยครับ
ข่อยคนดังเลย
นี่ครับตั้งเวลาเลยครับตั้งเวลาว่าเบล สิบห้านาทีน้องตั้งเวลาไป สิบห้านาทีนะครับ ตัวแรกเดี๋ยวดู แบตเตอรี่จะนี่ไหม
ลบด้วยครับตั้งมัน
โอ้เดี๋ยวเบลให้บอกนะลูก
จักรอบเนี่ยผมใส่รอบเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเบลจัดการให้
ที่รอบ ตัวนึงใส่ที่รอบไม่หมด บ่รอบรอบสอง
เขาเลี้ยงเขาเรียกว่าการเลี้ยงไปด้วย
มันจะใหม่ไปค้างเดียว
ไม่ต้องห่วงครับรอบแรกครับไม่ต้องกลัว
ไม่จะข่อยเวลาไกลเพิ่นมักเฮ็ดกิน
<laughs> นี่นะครับไก่โอฟางครับขั้นตอนเลย ตัวแรกอาจจะเป็นการนำร่องก่อนว่ามันจะ เราต้องมันเป็นฟางเก่าหรือไหมครับ
ตัวแรกนำร่องครับว่าสิหัวหายหรือเปียกสีปีกเสีย
สมุนไพรครับนายแอดเชิญเชิญครับนายแอด
อ้าวรักนะแอดนะ
พี่นุ่น เอาก็ได้เอาก็ได้แอดเลย
นะแอดสวัสดีครับผมคิดถึง เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม
นั่นหยังล่ะ
พี่นนท์ครับร้องเพลงนี้ฟังหน่อยว่าอยากเข่า เร็วๆ
มาครับมามาพี่น้องครับ มา เสพธรรมชาตินั่นกัน เสพวิถีไหมครับ มันเป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆ แต่ว่ามันก็เริ่มจะไม่มีแล้วในบางพื้นที่ไม่มีเลยเห็นไหมครับ แต่บางพื้นที่มันก็ยังมันก็ยังเหลือไว้อยู่ บ้านอันบ้านอันก็เหลือแต่อันนี่ละงานอันนี่ละ ที่ที่เหลือไว้นะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ นี่บรรยากาศ มือสีเขา คืนนอนนา อันนี้หน้าอีดีครับหน้าปลาอีดี โฮมใหม่ก็หลายนะครับมีศาสตร์มีเต็นท์มานี่ คนละหม่องกันเลย ยังอยู่นั่งกินกระหลายแห้งครับอุปกรณ์เตรียมไม้เมื่อตัวอย่าง พี่น้องทางบ้านเพิ่นว่าเพิ่นสิหิว เครื่องดื่มเพิ่นสิหิว แอลกอฮอล์มาด้วยโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับน้ำแข็งมีแล้ว
ขอบคุณมากเลยครับ
โซดาก็หลาย เอาเสียบลงในถังไปเนี่ย
ช่วงแล้วผมได้นอนแล้ว
เบียร์นี่ไหม เบียร์เอาเสียบไปเสียบไว้ถังมันจะได้เย็นมันจะกินนี่กันกินง่ายๆครับ
ผมได้นอนแล้ว ส่งแล้วครับผมส่งแล้ว
ทำไมนั่งตุ้ม สวยไหมไหนตุ้ม นี่ข้าวเจ้านะครับอยู่บนรถคันนี้ สวัสดีครับทุกท่าน หน้าครับหน้าในข้างล่างนั่นคือเป็นหน้าแนวลงไปแล้วข้างเทิงในผมขวาบนไว้ ขอว่าจะบ่บ่บ่ให้ตัดต้นไม้เด้อพอแล้วเฮ็ดพอเฮ็ดพอได้กินนะครับบ่ได้เฮ็ดขาย เฮ็ดกินนะครับบ้านผมเป็นนา ทำนาครั้งเดียวปีละครั้ง <coughs> เป็นนาเป็นนาดอนนะครับเป็นนาดอน คันฝนหน่อยก็มันก็ บ่บ่บ่ได้เฮ็ดนาครับคันฝนหลายก็ยังได้เฮ็ดนา สวัสดีทุกท่านนะครับผม อันบ่กินเหล้ากินเบียร์ครับเพราะงั้นว่าเพิ่งจะซ้อกินเนี่ยอันบ่กินตั้งแต่เกิด บ่กินเหล้าบ่กินเบียร์บ่สูบยาตั้งแต่เกิดเลยครับ เพราะงั้นบ่แม่นว่ากระแดะบ่คือบ่กินกินก็กินได้อยู่ครับแต่ว่าผมหักบ่มักนะครับ มันบ่แซ่บเนี่ยผมว่า น้ำโค้กผมกินอยู่ กับแก้มนี่ไปน้ำโมนี่แต่ว่าก็นั่งน้ำโมได้หมดขึ้นเด้กันไปวงเหล้าก็นั่งได้อยู่ได้น้ำโมหมดขึ้น แต่ว่าบ่กินนะครับก็กินก็กินแก้วนึงน้ำโมเพราะเป็นพิธีจริงๆไหมครับ มันบ่แซ่บเนาะผมว่ามันบ่แซ่บ จากบ้านออกมาหน้าเนี่ยประมาณสามกิโลครับ จากหน้าจากร้านออกมาหน้าเนี่ยมันยี่สิบเออประมาณสามสิบสองกิโลครับ อำเภอเมืองครับเขตอำเภอเมือง ผมอยู่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ บ่บ่บ่หนาวครับอากาศดีพอดีเลยครับลมกับลมกับพอดีเลยครับนี่แต่ปีไก่หนาวก็นี่ กำลังอบอบไก่นะครับ เชฟเบลครับเชฟเบลเดี๋ยวดูผลงาน พี่น้องไม่เคยเห็นการอบไก่ฮะบางคนไม่เคยเห็นไก่อบฟางเป็นแบบไหน ภาพโอเคเห็นว่าครับภาพสัญญาณภาพชัดเจน อ๋อการสัญญาแจ้งเตือนไลฟ์สดเนี่ยอันบ่รู้จักนะครับว่าเป็นแบบไหน <coughs> ป่าไม้ป่าไม้นี่นะครับถ้าเป็นไปได้เนาะอันนี้คือความฝันของผมดอก ผมก็อยากเฮ็ด อยากเฮ็ดเป็นวิถีแบบวิถีบ้านเฮาเลยครับ เพราะ ถ้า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 ผมมีทุน ผมก็จะเฮ็ดเป็น เป็นร้านร้าน ประมาณว่าเป็นร้านอาหารน้อยๆร้านกาแฟพร้อมใช่ไหมครับ แล้วก็ให้เห็นวิถีชีวิตแบบธรรมชาติอีหลีนะครับ พวกต้นไม้ที่มันอยู่ใกล้กันนี่ผมก็อาจจะ ใส่เหล็กค้ำเป็นเสาแน่แหละครับเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นบ้านบ้านต้นไม้ไหมครับเป็นบ่เป็นบ้านเป็นบาร์ต้นไม้ บาร์ต้นไม้เพราะให้ เพราะให้ได้ มากินกาแฟแหละผมเฮ็ดเชื่อมระหว่างเป็นทางยางทางนี่จะเป็นสะพานแขวนนี่ไหมครับใส่สลิงแขวนแล้วก็ย่างหาต้นไม้ต้นนั้นต้นนี้ ในบริเวณนี่แหละในบริเวณนี้บ่บ่ไกลกันพอได้ย่างไปหาต้นนั้นต้นนี้มีจุดถ่ายรูปจังซี่ไหมครับ <coughs> อันนี้คือความฝันเด้
อนาคตสิบปี
เอา เนี่ยได้ยินอยู่เลย บอกผู้เดียวได้ยินอยู่เนาะ
ตายก่อน ช่วงนี้ย่างหนูฮอดสิบปีอยู่
นี่ อนาคตอีกสิบปีครับคันบ่ตายก่อน
บอกแอดมินบินตายก่อน จากน้อยนี่ล่ะหันไปหันมาสิลงเห็นมาทำใจผู้หัน
เอฟ ซี เข้าฐาน เอฟ ซี เข้าฐาน
เข้าฐานเป็นแต่เหรียญห้ากับเหรียญบาทแหม่
<laughs>
เข้าบ่เป็น ได้ครับแม่รับคือการ อันยามยามไปเที่ยว
กิ๊ก
เที่ยวนางอยู่ใต้
นนนน กิ๊กเล่นกิ๊กเซนเล่นกิ๊กเซน
กิ๊กเสียนมอขีดกิ๊กเสียนมอครับ เพราะอันนั้นนั่นเป็นอันแก้อย่างก่อนเดือนลุ้มอันไทยที่ยังป๊อกป๊อกแปดป๊อกเก้าอย่างเจ้ามาเขาถามว่ามีครับเขาถามว่าป๊อกแม่เหนือที่ที่กัน
ต้นไม้ครับ สวัสดีทุกท่านครับ <laughs> อันคิดไว้ใช่ไหมครับ หมายความว่าคืออยากให้อยากให้ อยากให้คนรุ่นใหม่มาเห็นเห็นธรรมชาติแม่นี่ไหม เห็นธรรมชาติต้นไม้ที่มันเป็นดอนดอนนี่แต่ว่าคนก็เห็นนี่หรอกว่าบางคนมันก็เห็นอยู่มันก็จะว่าโอ๊ยมาสาต้นไม้จะไปเบิ่งหยังมันวะ ขอบคุณของฝากด้วยนะครับป้าต้อยจากเชียงราย น้องน้องช็อปมาอยู่ครับ แต่น้องแพรวยังไม่ได้มา น้องแพรวบ่สบาย
นี่มันเซียนตัดเซียนนี่หว่า
เดี๋ยวผมไล่ไปฮอดการเปิดเปิด
สิบเอ็ดโมงโทษเลี้ยงข่อยแต่สิบโมงเช้าน้อง
โอ้ยตอนแม่โทรหาแต่สามโมง
อุกี้เขามาสิบเอ็ดโมงอุกี้แต่พูดเออมึงอาบน้ำเลยเอออาบแล้วพวกง่วงลืมตา เหลืออีกหกนาที
บรรยากาศตอนแรกเดี๋ยวดูบรรยากาศตอนแรกครับ บรรยากาศตอนแรกนี่เป็นบรรยากาศที่อืม
อีกห้านาทีสุดท้ายครับ
สุดยอดเลยผมบอกเลย
เราจะได้ยนต์โฉม
บรรยากาศตอนเย็น
เอาเขียงมา เขียงเอามา
อัน พัดแม่แม่บัวฮะใจเลยแม่บัว
ไหนบอกว่ามันมัน บอกแล้วว่าให้ทำบอกแล้วให้ลงจี
แม่บัวก็
พี เอสนะน้อง
กำลังจะมา
มันจัง
มวนขึ้นอย่างนี้ครับ เอาลงรถ